ตราเดีย
ไนจีเรียหรือเปล่า
ทิโอเปีย
ไนจีเรีย
ทิโอเปียเคนยา
ได้ทุกประเทศ
โมเรีย
ได้
ได้หมด
เอธิโอเปีย
อะไรหมูทองมงโป่งอะนะ
เขาเรียกหมาไฮยาน่า
ไฮยีน่า รู้อีกไฮยีน่าฟันก็คมนะครับท้องก็โป่งนะครับ
ไฮยาน่า ไอ้ทองมงโปง ไฮยาน่า
ไฮยีน่านี่ดังนะครับไฮยีน่า
หมูทองมงโป่งอะนะ
สามารถล้มช้างได้นะครับไฮยีน่าแต่มันต้องใช้หลายตัว
ไฮยีน่ามาเป็นฝูง
มาเป็นฝูงครับต้องมาเป็นฝูงโอ้โหกรามแข็งมากเลยครับ
กรามแข็งครับเขาติด
อันนี้ก็กันไปเรื่อยเลยนะเอาบอกวิธีกันตามแนว
กันตามแนว ที่เราเอาปัตเตอร์เลียนเล็กกลิบไว้นั่นแหละ
ถ้าไม่ใช่แนวเราก็ไม่กันเนาะ
เราก็ไม่กันเราก็ปล่อยไว้
โอเคตามแนว
นี่ตามแนวอย่างนี้
ครับ
นี่ดูนะฮะแนวมันเป็นอย่างนี้นี่แนวมาอย่างนี้ ถ้าแนวกับฉากก็อันเดียวกันนั่นแหละ
ครับเป็นแนวเป็นแนว
ครับเป็นแนวเป็นฉาก
อันนี้เด็กแนวนะครับเป็นแนว
เด็กแนว นี่เป็นคนที่ไม่ดื้อแต่ก็
ไม่ดื้อนะครับ
ทุเรศทุลังมาก
ครับ
นะครับ
เด็กแนวไม่ดื้อนะครับต่อยแต่คนเฒ่านะครับ
ขอบคุณครับกลัวแล้วอ่ะเนาะ
<laughs> เวลาเมาเหล้าขาวมาต่อยแต่คนเฒ่านะครับ
ขอบคุณครับอย่าทำร้ายลุงเลยลุงแก่แล้วให้ลุงก่อนเถอะ
ขอบคุณครับ ให้ลุงก่อนขอลุงก่อน
ให้ขอลุงก่อน
เด็กน้อยก็กินนอกละวะ
ไม่ใช่เรื่องของเพลงครับดิ้นดิ้นกันไหมลุงฮะว่าไงนะดิ้นดิ้นกันไหมลุงฮะว่าไงนะให้ลุงก่อนเถิด
อันนั้นเพลงของน้าอะไรนะที่เขายาวๆนะครับ
แค่จบ ลพบุรีรัตน์
น้าอะไรนะ
ลพบุรีรัตน์
ขอ ลุงก่อน
ลพบุรีรัตน์แต่ง
อ๋อ
แต่คนร้องไม่ทราบว่าเป็นใคร
ที่มีเครายาวๆเนาะ
ค่ะ
เครายาว
งาคาราวันนี่
จงสติ
ๆรู้จักกันอยู่รู้จักกันอยู่
รู้จักกัน
รู้จักกันอยู่กับผม
ลพบุรีรัตน์แต่งตายไปแล้วคุณลพบุรีรัตน์อ่ะ
อ๋อออกกำลังกายกันหน่อยคนเนี่ย
นี่ครับสรุปแล้วเสร็จแล้วครับเนี่ย
สรุปแว่
เสร็จแล้วเป็นทรง undercut
undercut นะครับ under ก็คืออยู่ด้านล่างเราตัดด้านบนเราไม่ตัดอ้าว
ครับ ครับผมเราตัดด้านล่างครับ ดูนะครับ
รีวิวให้ดูหวีให้หน่อย
undercut เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับ นี่ก็จะเป็นคนป่าที่อย่างเงี้ย
โอ้ยหัว หักมา
หัวคนนะหัวคนนะ
ไม่เป็นไรจากอินเตอร์เดีย
หัวคนนะครับ
เอธิโอเปีย
ทำค่อยหน่อยนะครับหัวคนนะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ ถ้า
ข้างนอกไอ้นี่ต้องเราจะเล็มจะอะไรไหม
เขาบอกว่า ไม่ต้องเลยครับ under เขาไว้อย่างนี้แหละครับ
อ๋อ under อย่างนี้เลยเนาะอย่างนี้ก็จบเลยใช่ไหม
ครับอย่างนี้เลยครับ ครับ
มัดรวบกับมัดรวบเป็น
มัดรวบอย่างเดียว
มัดรวบ มัดรวบอย่างเดียวมัดจุกอย่างเดียวเนาะ
ลองทำท่ารวบมัดดูครับเสร็จแล้วครับนี่
ลองทำท่ารวบดู
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมียางครับ
ลองดูลองรวบดูลองรวบให้ดูนิดนึง
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
หายางมาหือ
รวบ ลองรวบนี่เขาจะชอบหวีผมแบบนี้
หายางมันหน่อย โอเคนี่ครับตรงนี้เลยนะ
ครับ นี่ครับเขาจะรวบอย่างนี้
รวบอย่างนี้นะครับ
เหมือนหนังให้เรื่องนั้นเลยนะที่เมลกิฟสันทำที่มีคนป่านะครับ
ครับ นี่เขาจะรวบอย่างนี้เสร็จแล้วครับทีนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนการงานแล้วฝากช่องด้วยฝากช่อง
สวัสดีครับ อย่าลืมวันตูเต Channel นะครับ
One Two Three Channel นะครับโอเค